เรื่องราวความน่ากลัวสยองขวัญที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งครับ ทั้งสองคนได้มีโอกาสเข้าไปซื้อบ้านมือสองหลังหนึ่งและที่บ้านหลังนี้ทำให้พวกเขาได้พบเจอกับเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญที่ตัวพวกเขาเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เจอ ผมอยากให้เพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้กันดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากๆเหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้านมือสองสักหลังหนึ่งฟังเรื่องนี้กันไว้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะได้เจอแจ็คพอตแบบทั้งสองคนในเรื่องก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ Email ฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณวัดนะครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นของเขากับแฟน คุณวัดได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมาครับ คุณวัดกับแฟนเป็นคู่รักวัยสามสิบต้นๆที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่นาน หลังจากที่ทั้งสองคนแต่งงานจึงวางแผนที่จะสร้างอนาคตด้วยการซื้อบ้านหลังแรกของครอบครัวครับ ซึ่งเขาเองก็เหมือนคนทั่วไปนะครับคือไม่ได้มีงบประมาณที่สูงมากมายงบประมาณมีค่อนข้างจะจำกัด ทำให้ตัวเลือกการซื้อบ้านมันก็ไม่ได้มีมากขึ้นตามไปด้วย และหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนั่นก็คือบ้านมือสองนะครับ ซึ่งคุณวัดกับแฟนเองก็พยายามค้นหาบ้านมือสองในเว็บไซต์ รวมถึงได้มีการติดต่อนายหน้าขายบ้านหลายๆที่ หลังจากที่ทั้งคู่ดูไปได้สักระยะหนึ่งแต่ก็ยังไม่เจอบ้านหลังไหนที่น่าสนใจเลยครับ โดยเพราะว่างบประมาณที่ค่อนข้างจะจำกัด บ้านที่ทั้งคู่เจอส่วนใหญ่ก็มักจะแพงเกินไปเลยไม่ค่อยตรงโจทย์ที่วางไว้สักเท่าไหร่ แต่คุณวัดกับแฟนก็ยังคงไม่ย่อท้อนะครับ ยังคงติดต่อนายหน้าอยู่เป็นระยะ เพราะหวังว่าสักวันหนึ่งบ้านที่พวกเขารอคอยมันก็คงจะมาถึง จนเมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนได้ครับ มีอยู่วันหนึ่งทางนายหน้าก็ได้ติดต่อมาทางคุณวัด บอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะให้ดู ซึ่งหลังจากนั้นทางนายหน้าก็ได้ส่งรูปบ้านมาให้ดูนะครับ นายหน้าได้บอกกับคุณวัดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่หลุดจองมา ในตอนแรกเนี่ยมีคนจองบ้านหลังนี้แล้วแต่ว่าเขาเกิดปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยก็เลยทำให้ไม่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ต่อได้ และด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่ายังไม่ได้ผ่านการรีโนเวทแต่ว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่สะดวกสบายแถมยังอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ ทำให้ราคาอยู่ในโจทย์ที่คุณวัดกับแฟนได้ตั้งเอาไว้ครับ ซึ่งถ้าสนใจก็สามารถนัดหมายเพื่อขอเข้าไปดูบ้านได้ในทันที รูปถ่ายที่ทางนายหน้าได้ส่งมานั้นก็เป็นแบบที่นายหน้าได้บอกเอาไว้นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ในสภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีอะไรที่จะต้องซ่อมแซมกันอีกมาก แต่ถ้าดูจากภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่ายังพอที่จะอยู่ได้ อยู่ไปก่อน อยู่ไปซ่อมไปก็น่าจะโอเคครับ เมื่อเป็นแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณวัดกับแฟนตัดสินใจที่จะขอเข้าไปดูบ้านในทันที ในช่วงบ่ายของวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งคู่ก็เดินทางเข้าไปที่บ้านหลังนี้นะครับ คุณวัดบอกว่าตอนที่เจอบ้านหลังนี้ครั้งแรกเขาเองรู้สึกแปลกประหลาดยังบอกไม่ถูกเลยครับ เพราะว่าตัวบ้านดูเย็นยะเยือกจนน่าขนลุก แม้ว่าจะมีแสงแดดในช่วงเวลาตอนบ่ายแต่บางมุมของบ้านก็ยังคงดูมืดและหนาวเย็นอย่างน่าประหลาด แต่ทั้งสองคนก็ไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาคิดอะไรมากมายครับ พยายามเดินดูสำรวจรอบๆบ้านต่อไป ด้วยความคิดที่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าที่ไม่มีคนอยู่อาศัยมานานมันก็น่าจะเป็นแบบนี้ก็คงเป็นเรื่องปกติ ตอนที่ไปถึงนายหน้าก็ได้แนะนำกับทั้งสองคนนะครับ ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เจ้าของเก่าตัดสินใจรีบขายโดยด่วนเพราะว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ และด้วยความที่อยากขายให้ได้เร็วที่สุดจึงตั้งราคาที่ถูกมากๆจนหาจากที่อื่นไม่ได้ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบครับอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งอยู่ในซอยลึกห่างจากถนนใหญ่ประมาณสองกิโลเมตรได้ สองข้างทางเข้าเต็มไปด้วยต้นไม้และหญ้าขึ้นรกสูง สภาพแวดล้อมดูร่มรื่นแต่ค่อนข้างจะเงียบเหงาเลยครับ เพราะว่าบ้านหลายหลังในหมู่บ้านนี้นั้นถูกปล่อยทิ้งร้างอย่างไม่ทราบสาเหตุ บ้านที่คุณวัดกับแฟนสนใจอยู่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดกลางครับ มีพื้นที่ประมาณห้าสิบตารางวา ตัวบ้านแต่เดิมถูกทาด้วยสีขาวแต่ว่าในตอนนี้เริ่มที่จะหม่นหมองตามกาลเวลา มีร่องรอยคราบน้ำฝนตามฝาผนัง ด้านหน้าบ้านมีสนามหญ้าเล็กๆกับต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ที่ในตอนนี้กิ่งก้านยื่นปกคลุมจนเกือบจะถึงประตูหน้าบ้านแล้วครับ รั้วเหล็กสีดำที่ล้อมรอบบ้านก็เริ่มเป็นสนิมบางส่วน เมื่อเปิดประตูเข้าไปที่ด้านในก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นที่โล่งกว้าง พื้นปูด้วยกระเบื้องลวดลายดอกไม้เล็กๆแบบยุคเก่า เฟอร์นิเจอร์บางส่วนเช่นโต๊ะรับแขกแล้วก็เก้าอี้ไม้ยังคงถูกทิ้งไว้ในบ้านครับ เหมือนว่าเจ้าของคนเก่าไม่ได้เก็บออกไปด้วย ชั้นล่างมีห้องครัวเล็กๆกับห้องน้ำหนึ่งห้อง ที่อยู่ใกล้กันก็คือบันไดที่ใช้เดินขึ้นไปยังชั้นบน ที่ชั้นสองมีสองห้องนอนและก็หนึ่งห้องน้ำ หน้าต่างในห้องนอนใหญ่เป็นกระจกบานเลื่อนที่มองออกไปเห็นถนนซอยเล็กๆแล้วก็บ้านฝั่งตรงข้าม ส่วนห้องนอนเล็กที่อยู่หลังบ้านนั้นมีหน้าต่างที่หันออกไปทางสนามหญ้าด้านหลัง หลังจากที่เดินดูรอบๆทั้งหมดแล้วคุณวัดกับแฟนก็เห็นตรงกันครับ ว่าบ้านหลังนี้ถือเป็นบ้านที่ดูใช้ได้ดูเหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของทั้งสองคน ถึงแม้ว่าบ้านเองจะดูเก่าไปบ้างแต่สภาพโดยรวมก็ยังดี ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านหลังนี้นั้นอยู่ในงบประมาณที่ทั้งสองคนได้ตั้งเอาไว้ ทำให้หลังจากนั้นคุณวัดตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้ในทันที โดยที่เขาไม่ทันได้ฉุกคิดเลยครับว่าเหตุใดบ้านสวยแบบนี้ถึงยังขายไม่ได้ ทั้งที่ราคาถูกกว่าที่อื่นในย่านเดียวกัน หลังจากที่ทำเรื่องกู้กับธนาคารและซื้อขายบ้านกันจนเสร็จ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนครับคุณวัดกับแฟนก็ขนย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ในวันแรกของการย้ายของเข้ามานั้นทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตใหม่เป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนที่ได้แต่ยืนอยู่หน้าบ้านจ้องมองบ้านอย่างไม่ล้าสายตาและยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่หยุด เธอเอาแต่เดินไปรอบๆบ้านวางแผนถึงเรื่องในอนาคตว่าเธออยากจะทำอะไรกับบ้านหลังนี้บ้าง จินตนาการวาดฝันเอาไว้ทุกอย่างเลยครับ แต่ผิดกับทางคุณวัด เขาเล่าให้ฟังว่าตลอดช่วงเวลาที่เขาขนย้ายข้าวของเข้ามาในบ้านนั้น ระหว่างที่เขาเดินไปเดินมาตามจุดต่างๆ เขาสามารถสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันบอกไม่ถูก รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกจับจ้องโดยสายตาของใครบางคน สิ่งที่เจอมันทำให้เขาขนลุกอยู่ตลอดเวลาครับแต่เขาเองก็พยายามไม่คิดอะไร ได้แต่ปลอบใจว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยคิดไปเอง หลังจากที่จัดข้าวจัดของเข้าที่เข้าทางและทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างเรียบร้อย ทั้งคู่ก็เข้านอนที่ห้องนอนใหญ่บนชั้นสองครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับการย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยล้าจากการขนย้ายข้าวของมากขนาดไหน แต่ด้วยความแปลกที่แปลกทางมันก็ทำให้คุณวัดนอนหลับไม่สนิทครับ เขาได้แต่นอนหลับๆตื่นๆอยู่ตลอดทั้งคืน จนถึงช่วงกลางดึกในคืนนั้นคุณวัดก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องรับแขกที่ชั้นล่าง เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเหมือนคนเดินย่ำเท้าหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงตุบ เหมือนคนล้มลงแล้วก็นอนกลิ้งอยู่บนพื้น และด้วยความดังของเสียงทำให้คุณวัดตกใจพอสมควรเลยครับ เขารีบชะโงกหน้าขึ้นมาและหันมองไปยังแฟนที่นอนอยู่ข้างๆ แต่ก็พบว่าเธอยังคงนอนหลับสนิทไม่รู้สึกตัว ด้วยความอยากรู้ทำให้คุณวัดตัดสินใจค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง เปิดประตูห้องนอนและก้าวเท้าเดินลงบันไดไปอย่างช้าๆแต่หลังจากที่เขาเปิดไฟกลับได้พบว่าที่ห้องรับแขกชั้นล่างว่างเปล่าครับ ประตูและหน้าต่างทุกบานยังคงปิดสนิท ไม่มีร่องรอยของผู้บุกรุกแต่อย่างใด สิ่งที่เจอทำให้คุณวัดได้แต่ปลอบใจตัวเองครับว่าเสียงทั้งหมดที่ได้ยินนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเนี่ยมันเก่าเลยทำให้พื้นรวมถึงฝาผนังขยายตัวตามอุณหภูมิของสภาพอากาศ เขาเองก็พยายามไม่คิดอะไรนะครับและเดินกลับขึ้นมาที่ห้องนอนอีกครั้ง แต่หลังจากที่เปิดประตูเข้าไปคุณวัดก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะว่าเขาได้ยินเสียงแฟนพูดขึ้นมาว่า มีคนอยู่ในบ้านเราใช่ไหม คำถามนั้นทำให้คุณวัดขนลุกไปทั้งตัวครับ เขารีบเดินตรงเข้าไปหาแฟนแต่สิ่งที่เจอมันทำให้เขาต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าแฟนยังคงนอนหลับสนิทไม่รู้สึกตัว เหมือนคำถามที่ถามขึ้นมาเมื่อกี้นั้นเกิดจากแค่เพียงเธอนอนละเมอไปเท่านั้น เมื่อเป็นแบบนั้นทำให้คุณวัดได้แต่ล้มตัวลงนอนข้างแฟนและพยายามข่มตาหลับต่อไปจนถึงเช้า เช้าวันต่อมาเขาเองก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้แฟนฟังนะครับ เขาได้แต่สังเกตปฏิกิริยาของแฟนว่าจะสอบถามถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่แฟนเองยังคงนิ่งเฉยและใช้ชีวิตตามปกติเหมือนว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นและเธอเองก็ไม่รู้เรื่องพวกนั้นมาก่อน มันเลยทำให้คุณวัดได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจไม่ได้บอกเล่าอะไรให้แฟนฟัง หลายวันผ่านไปครับทั้งสองคนก็เริ่มปรับตัวเข้ากับบ้านหลังใหม่ได้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นแต่มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับคุณวัดอยู่ตลอดเวลา ทั้งเสียงปริศนาที่หาที่มาที่ไปไม่ได้ในช่วงกลางดึก เสียงคนเดินไปเดินมาเสียงย่ำเท้าอยู่กับที่และเสียงดังตุ๊บเหมือนคนล้มลงกับพื้น เขาเองก็ยังคงได้ยินเสียงเหล่านั้นในกลางดึกของทุกคืน ไม่เพียงแค่เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องแปลกๆอื่นๆเกิดขึ้นตามมาด้วย คุณวัดเริ่มที่จะสังเกตได้ว่าข้าวของที่วางไว้บนโต๊ะมักจะเปลี่ยนที่เองโดยไม่มีใครแตะต้อง เช่นรีโมททีวีที่ทั้งสองคนมักจะวางไว้อยู่บนโซฟา มันจะไปโผล่บนเคาน์เตอร์ในห้องครัวอยู่เสมอ กุญแจรถที่ควรจะแขวนไว้ใกล้กับประตูทางออกก็มักจะย้ายที่ไปอยู่บนหลังตู้เย็น ซึ่งจุดนั้นไม่ใช่จุดที่ทั้งคู่เคยวางมาก่อน ในช่วงแรกทั้งสองคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเผลอนำไปวางก็ได้ แต่เมื่อมันเกิดบ่อยๆขึ้นและต่างคนก็ต่างยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำ มันก็เลยทำให้คุณวัดเริ่มที่จะเอะใจว่ามันคืออะไรกันแน่ เขารู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ เพราะกลัวว่าถ้าเล่าเรื่องทั้งหมดออกไปแล้วแฟนก็อาจจะกลัวจนไม่สามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อีกต่อไป จนมีอยู่วันหนึ่งครับเป็นวันที่แฟนของเขาได้พบเจอเรื่องแปลกๆเข้ากับตัวเธอ ในวันนั้นช่วงเวลาตอนกลางคืนครับระหว่างที่คุณวัดขึ้นไปอาบน้ำบนห้องนอน แฟนก็นั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นที่ชั้นล่างเพื่อรีดชุดทำงานตามปกติ เธอก็นั่งดูทีวีพร้อมกับรีดผ้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่มีอยู่จังหวะหนึ่งสายตาได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่กระจกหน้าต่างที่อยู่ใกล้ๆเงาสะท้อนบนกระจกนั้นทำให้เธอได้เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนยาวสีแดงกำลังยืนอยู่ที่ปลายบันได เมื่อเห็นแบบนั้นทำให้แฟนตกใจเป็นอย่างมากเลยครับ เธอรีบหันหน้ามองไปที่จุดนั้นทันที แต่เมื่อเธอหันไปกลับได้พบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีผู้หญิงชุดแดงแบบที่เธอเห็นแต่อย่างใด แต่ด้วยความที่เธอเห็นมันชัดมากๆเลยครับทำให้เธอตกใจและขนลุกไปทั้งตัว เธอรีบเรียกตะโกนคุณวัดที่กำลังอาบน้ำอยู่ที่ชั้นบน คุณวัดจึงรีบวิ่งลงมาและสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แฟนจึงเล่าเรื่องที่เธอเห็นด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัว สิ่งที่ได้ยินมันทำให้คุณวัดตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอให้แฟนฟังด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้หลังจากนั้นทั้งคู่จึงลงความเห็นกันว่า บ้านหลังนี้ต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติอย่างแน่นอน ทำให้เช้าวันต่อมาคุณวัดจึงตัดสินใจโทรหานายหน้าที่ขายบ้านหลังนี้ให้กับเขา เขาพยายามสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้าน ซึ่งดูเหมือนว่าทางนายหน้าเองก็ไม่อยากจะเล่าให้ฟังสักเท่าไหร่นะครับ ได้แต่ตอบอึกๆอักๆวนไปวนมาตอกย้ำซ้ำๆว่าไม่มีอะไร แต่หลังจากที่คุณวัดยื่นคำขาดครับบอกว่าถ้าไม่เล่าความจริงให้เขาฟังตอนนี้และเขาไปสืบรู้ในภายหลังเขาจะนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตแล้วมาคอยดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเป็นแบบนั้นทำให้นายหน้ายอมที่จะเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุการณ์สุดสยองขึ้นครับ เมื่อสิบกว่าปีก่อนหญิงสาวเจ้าของบ้านคนเก่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตโดยสามีของเธอเอง ซึ่งหลังจากนั้นสามีก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้แฟนขนลุกไปทั้งตัวก็คือผู้หญิงคนที่ถูกทำร้ายนั้นเธอนอนเสียชีวิตอยู่ในชุดนอนสีแดง ชุดเดียวกันกับที่แฟนเห็นไม่มีผิด คุณวัดบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วก่อนหน้านี้เขาเองเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีนะครับ แต่เมื่อได้รับฟังประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้ มันก็อธิบายสิ่งที่เขากับแฟนเจอได้ครบหมดทุกอย่าง มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจและได้พูดคุยกับแฟนเกี่ยวกับทางออกของปัญหานี้ ซึ่งพวกเขาเองไม่รู้มาก่อนเลยว่าแค่เพียงในคืนนั้นบทสรุปของเรื่องนี้มันก็ได้ข้อสรุปอย่างรวดเร็ว ในกลางดึกคืนนั้นระหว่างที่ทั้งสองคนนอนหลับอยู่ที่ห้องนอนชั้นบน คุณวัดก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าแฟนปลุกเขาครับ ตอนที่ตื่นขึ้นมานั้นเขาพบว่าไฟทั้งบ้านดับสนิทเลยครับ แฟนอยู่ในอาการตกใจทำอะไรไม่ถูก คุณวัดจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉายแล้วก็พากันเดินลงไปเช็คเบรกเกอร์ที่ชั้นล่าง แต่ในตอนที่เดินมาถึงบันไดทั้งสองคนก็ถึงกับชะงัก เพราะที่บันไดชั้นล่างปรากฏร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมใส่ชุดนอนสีแดงกำลังยืนหันหลังให้กับพวกเขา จากนั้นไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆก้าวเดินอย่างช้าๆ เดินตรงไปยังห้องนั่งเล่นและเดินลับสายตาพวกเขาไป ทั้งคู่ถึงกับตัวแข็งทื่อก้าวขาไม่ออกด้วยความตกใจ จนเวลาผ่านไปสักพักหลังจากที่ตั้งสติได้คุณวัดจึงเดินนำแฟนลงไปที่ชั้นล่าง พยายามสำรวจดูรอบๆแต่ก็ไม่พบเจอผู้หญิงคนนั้นแต่อย่างใด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันชัดเจนแจ่มแจ้งทำให้ทั้งสองคนรู้ได้ทันทีครับว่าคงไม่สามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อีกต่อไป ทั้งคู่จึงตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้นในทันทีและแจ้งให้นายหน้าคนเดิมให้รีบทำการขายบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุดแต่นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังคงปิดไว้เฉยๆเพราะว่ายังไม่สามารถขายได้ คุณวัดกับแฟนได้แต่หวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้ววิญญาณของเจ้าของบ้านคนเก่าทั้งสองดวงก็คงจะไปสู่ภพภูมิที่ดี และเมื่อถึงวันนั้นบ้านหลังนี้ก็คงจะขายได้ในที่สุด และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณวัดมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า บ้านมือสองก็ยังคงตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ด้วยความที่ทำเลสามารถเลือกได้อย่างง่ายดายบ้านก็ไม่ได้มีราคาสูงจนเกินไปสามารถจับต้องได้ ในสภาวะที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ผมคิดว่าบ้านมือสองก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องผีเรื่องสางแล้วผมคิดว่ามันเป็นดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ บางครั้งบางทีบ้านหลังไหนที่ว่าเฮี้ยนๆแต่ว่าดวงคนที่เข้าไปอยู่ไม่ได้สัมผัสกับเรื่องราวพวกนี้ผมคิดว่าคนเหล่านั้นก็คงอยู่บ้านหลังนั้นได้อย่างสบายใจไม่ได้พบเจออะไรแบบที่เขาเจอกัน เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากจนเกินไปจนทำให้เราใช้ชีวิตยากลำบากจนเกินควร เรื่องแบบนี้คนมันจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอแหละครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับบ้านมือสองคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ